คือขั้นตอนสุดท้ายของการแต่งหน้าเจ้าสาวนะครับคือการลงปากเจ้าสาวของเรานี้ก็ไปแต่งชุดมาเรียบร้อยแล้วสวยมากเลยเหมือนตุ๊กตามากๆเลยนะครับ ในช่วงกระบวนการสุดท้ายเนี่ยคือการลงปากเนี่ยเราก็ต้องจะเลือกลิปสติกให้เข้ากับโทนของหน้า โทนที่เราแต่งในวันนี้คือโทนชมพูนะครับแล้วก็มีเน้นวิงวิงนิดนึงนะครับลิปสติกที่บิ๊กจะเลือกก็คือเป็นลิปของ แม็ก นะครับแนวนี้นะครับชมพู่อาริยาเอราเกตเนี่ยจะใช้ทาปากในละครเรื่องดอกส้มสีทองนะฮะวันนี้เราจะลองมาทาที่ หน้าเจ้าสาวของเรานะครับ มันจะเป็นแนวออกชมพูออกนูดๆเพอๆนิดนึงนะครับ เราทาไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือน ปากดูดูเบิร์นนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเอาลิปกลอส
มีไม้คาดผมด้วยใช่ไหม
ผสมลงไปอีกอีกนะครับไม่ต้องอ้าปากนะครับ
มีไหมมี ไหนเอ่ยพี่จุ ได้ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเลือกเอาสีร่วมนะครับที่ใกล้เคียงกับสีลิปสติกจริงของแม็กนะครับอย่างเช่นโทนสี ใกล้เคียงกันหรือเข้มกว่านะครับมาเล่นบริเวณขอบ
อ่ะ
สาเหตุที่เราต้องเล่นบริเวณขอบอย่างสีเข้มเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาปล่อยสีเพลหรือสีลอยไปไปทีเดียวจบมันเอาไปเอาไปเลยนะครับเวลาถ่ายรูปเนี่ยหน้าปากก็จะลอยมาเห็นแต่ไกลเลยดูไม่สวย
พี่ถึง เฮ้ยอ๋อ
ผูกยังไงอ่ะผูกอย่างปกติอะเหรอถ้าผูกปกติ
คนนี้ถูก เดี๋ยวคนนี้
ปกติไหมอะปกติทำจะได้อยู่
เดี๋ยวคนนี้ เฮ้ยก็ขอในตอนอ้วนนะอ้วนใหญ่
พี่ออสเนี่ย
มืด อะไร ยังจะแรก
เห็นไหมครับเจ้าสาวก็ดูหวานสวยสดใสขึ้นมาทีเดียวเลยทีนี้เราก็จะมาเก็บรายละเอียดโดยการเน้นการปัดแก้มก็จะเลือกเป็นสีแม็กสีด้านนะครับเก็บรายละเอียดบริเวณแก้มอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องถ่ายรูป ที่หน้าซุ้มนะครับและถ้าเกิดว่าหน้าเจ้าสาวมันเนี่ยเราก็จะใช้ ตัวชุดแป้งนะครับจุ่มไปที่ตัวแป้งเลยนะครับแล้วก็ไหลไปที่บริเวณจมูก
พี่ต้องยาวๆ
โอเคไหมคะ
เป็นเป็นแป้งเนื้อเบาบางนะครับ
เดี๋ยวพี่เขาไม่ขึ้น อ๋อนี่มาแล้วครับ ถ้าเตะทั้งชุดอย่างเงี้ยพี่
ไหนไทยเอามา
แล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะเป็นในส่วนของการใส่เครื่องประดับนะครับและนี่ก็คือในส่วนของรูปแบบของการแต่งหน้าเจ้าสาวในเย็นวันนี้ของน้องบิ๊กบายบิ๊กนะครับดูโดยรวมแล้วสวยใช่ไหมครับสวยไหมคะชอบไหมคะ อ่ะเดี๋ยวให้วนวนบริเวณหมุนนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแนวทรงผมเหมือนตุ๊กตา ดูเอากิบออก อ่ะเจ้าสาวลองยิ้มให้กล้องนิดนึง
เฮ้ยอลังการมาก
อ่าสวยมากๆเลยนะครับแล้วเจอกันงานหน้านะครับ
แต่งหน้ายัง
วันที่รู้สึกว่าจะเป็นงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดอ่างทอง แล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ทุกท่านได้ดูอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไปเลยไง
โบกมือเป็น